พี่ทำอะไรอะ ล้างสะพานเหรอ ไอ้ท็อปจิโก้พวกนี้มันทำอะไรกันวะ ฮะ รักเขาเหรอ มึงแอบชอบเขามาเลยนะ
ตอน สาวๆหน้าตาดีนะมึง
ตอนเนี้ย แล้วมึงเคยมีอะไรเขาเหรอ
มึงก็ถ่ายไปเรื่อยอะ
มึงไม่ได้มีอะไรกับเขาใช่ แล้วเขาเสียใจจนเสียสติไปเลย เขาเป็นคนเนี่ย
คน
คนจริงๆเนี่ย แต่ถ้าเดินก็ดูมึงไม่เหมือนไม่ใช่คนเลย
มึงจะบริจาครองเท้าเขาก็ได้มึงเห็นว่าน่ะตีนเปล่าน่ะ
เห็นดิแต่มึงก็หลงรักเขานี่มึงก็หารองเท้าให้เขาดิรองเท้าแก้วอะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คลองผีดุ
คลองผีดุ มีผีปะ
ไม่มี
เฮ้ยไม่แน่ นี่คือคลองผีดุที่เขาล่ำลือกันใช่ไหม มึงซูมเข้าไปอ่ะแล้วเข้าไปข้างในได้วะ
ไม่ได้น้ำแห้งมันต้องมาน้ำเยอะ
แห้งเหรอ
พาเข้าไปน่ากลัวอยู่
น่ากลัว น้ำน้ำยังไม่แฉะอ่ะ
มันเข้าไม่ได้เข้าถ้ากู ออกไม่ได้
แต่มันมืดมากเลยด้วย คลองผีดุพรุ่งนี้น้ำน้ำเข้าไปได้วะกลางคืนอะ
ไม่ได้
พรุ่งนี้ก็ไปไม่ได้ คลองผีดุที่ไม่มีผี มึงเรียกมา นี่มันคือตัวไรอะ มันบินโฉบไปโฉบมาวะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคือตัวอะไร
ใช่ป่ะถ่ายทันเหรอ
กูคิดว่ามันคือค้างคาวนะ ไอ้ท็อป เหมือนเรือจะจมแล้วว่ะ
จมอะไรมึงอะ
ไม่เหมือนมันจะต่ำลงมาเรื่อยๆนะเนี่ย
ออกได้ชั่วโมงอะ
ยังไม่อยากกลับไปดูแลแม่เหรอ
ไปดูไหมเขาก็อยู่เขา เขา ยังได้อยู่
เขาอยู่กับใครอยู่พ่อมึง
ใช่
ร้อยหนึ่งนี่แลกกับการไปเย็ดเขาใช่ไหม อืมพูดมา
ก็ถ่ายไปเรื่อยอะ
ไว้เจอกันใหม่พี่ทอม บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ต้องมาอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฟิลไปไกลอ่ะ
ไปไกล